คุณชอบ
What country do you like people from?
เอาแบบ boyfriend อะ
อ่ะ
boyfriend อะ
ไทยแลนด์โอเคอ่ะคนไทยใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้า คนไทยเหรอ
อันนี้คนไทยหล่อมาก จุบจุบ
คนไทยหล่อมากเอาแล้วทุกคน สาวเกาหลี
สาวจีนตัว
คนไทยหล่อมาก
จีนหรือเกาหลี
ฉันชอบคนไทย
คน จีน
ฉันชอบคนไทย
คนไทยคนไทย
ตาเจียหาวะทุกคน
อ่ะ
ตาเจียหาวฮะ
ตาเจียหาว
大家好，我叫董红霞，花花。
บ่เจียวแตงอ่อน
啊，
หัวเจียวหัวเจียวเกสร
ไร
เกสองเตียง
ชื่อใช่ไหม
ยะแตงอ่อน
อืม
สวัสดีทุกคนค่ะกราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีสบายดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องเก๋อีกแล้วเนาะน้องเก๋ก็มาย่างดินอยู่ที่สวนสาธารณะวันนี้มาเดินที่สวนลุมพินีครั้งแรกเข้ามาด้านในแล้วค่ะ รู้สึกว่า มันใหญ่มันกว้างมากเลย กว้างมากทุกคน สิ่งแรกที่แบบว่าเห็นแล้วตื่นตามากก็คือกว้างมาก นี่ไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนเนาะ แต่เก๋กำลังเดินหาเพื่อนอยู่นะคะ นัดกัน อยู่ที่สวนแต่ว่ามันมีสระที่มีเป็ดอยู่
ครับถามได้ครับถามเจ้าหน้าที่ได้ครับ
<laughs> พี่คะ
ครับ
สระที่มันมีเป็ด
เออนี่เป็ดอยู่ตรงนี้นะนี่เป็ดเนี่ยจะถึงแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงนี้
<laughs> ด้านไหนนะ ใกล้จะถึงแล้วเหรอคะเดินไปด้านนี้ใช่ไหม
มีแต่เป็ดนะเป็ดอย่างเดียวเลยล้วนๆเลย
ใช่ค่ะมีแค่สระเดียวใช่ไหม
อ่ะมีสาเดียวนี่แหละเป็ดปั่นฟรี
เป็ด ค่ะ
30 นาทีจะ
อุ๊ยปั่นฟรีเหรอคะ
ฟรีเนาะ ฟรีเดี๋ยวนี้ฟรี
โอ้ ค่ะ
แต่ว่า30 นาทีก็กลับ
อืมค่ะ
แล้วอย่าปั่นไปใกล้ไอ้ชื่อแมคโครมันขุดน่ะ
<laughs>
นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ยได้ปั่นเป็ดฟรีด้วย โอเคค่ะ โอ้ยทำไมสามีตั้งเป็น10สระได้เลยทุกคนเอ๋ย ทุกคนเอ๋ย อะไรมันจะขนาดนี้ สวนสาธารณะให้เดินฟรีให้ปั่นเป็ดฟรีด้วย อะไรจะขนาดนี้คะ อย่างนี้ก็มาเดินทุกวันสิถ้าใกล้เนาะ ถ้าใกล้ก็จะมาเดินทุกวัน เมื่อกี้เห็นพี่ เขาใส่ชุดเหมือนตำรวจนะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร น่าจะไม่ใช่ตำรวจหรอกเนาะ เหนื่อยเด้ กว้างโพดแล้ว เดินไม่หมดสักที หาเป็ดอยู่ค่ะตอนนี้หาแตงอ่อนอยู่เพราะว่ามีเป็ดปั่นฟรีด้วย ว้า อยู่ด้านไหนเนาะพี่น้องคะ พี่น้องคะ เมื่อยเด้ค่ะน้อยเสือ กว้างกระเดียกระดอ หัวกระสิแตกแล้ว หนูมาผิดทางแล้วมั้ง หนูมาผิดทางแล้วมั้งคะ ใกล้จะถึงแล้วนี่ Google เราป้ามคือใหญ่ในขนาดนี้เนี่ย เคยพบเคยพอแล้วกระดกระดอทุกคนเอ้ย ส่วนอีหยังใหญ่กระดกกระดอกระเดีย โผดโผล่มงมงมงแต่ง โอ้ย เหนื่อย อยากอาบน้ำเลย ไม่อาบหรอก <laughs> พูดเล่นเฉยๆยัง <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินไปหาแตงอ่อนเนาะอุ้ยเราลงแต่ด้านนู้นก็ดีทุกคนเก๋เดินมาได้2 กิโลแล้วมั้งตอนนี้ ว้าย เดินมาตั้งไกล สวนทำไมใหญ่จังเลยเนาะ ใหญ่ปลาดำปลาเหลือแห้งแท้ค่ะ ตอนนี้เก๋เห็นเป็ดแล้วค่ะทุกคน สระนี้ใหญ่มากมีปั่นเป็ดฟรีด้วย คือมาเลิศสลันเต้นค่ะแท้ ไม่ได้เสียตังค์ด้วยแต่ว่าเสียอย่างนึงเนาะมันร้อน ร้อนมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่งอยู่ใส่เนาะวันนี้พี่น้อง <laughs> เพียอะไรกินเพียน้ำยาง บ่ค่อยได้ยางไก่ปานนี้เลย พี่เขาว่าไม่ให้ ปั่นเป็ดเข้าใกล้แมคโครเดี๋ยวมันจะโดนจก จะจกเราเอา ค่อยก็เป็นสาวแร่บ้านนาแล้วนี่ โอ้สาวแร่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ทุกคนเอ้ยตอนนี้เก๋เห็นแล้ว เก๋เห็นเป้าหมายของเราแล้วว้าว เห็นพี่เขาทำความสะอาดด้วย เก๋เห็นแล้ว เก๋เห็นสองสาวที่เขา นั่งอยู่ในสระเป็ดแล้วนะคะ
เอ้ยเธอคือได้จังไดวะ
ป้า
คือเก่ง
เมื่อยอันนี้
คือเก่งแท้วะ
อ้าวป่าคือหลายแท้
โอ้ ยสาวเก๋เดี๋ยวนี้ว่าไปใส่มาใส่คนเดียวได้ละเด้อสิเป็นสาวกรุงเทพนะ
เมื่อยเด้สอบสีหอด ฉันกาเดี๋ยวนี้ฉันอันแต่ก่อนฉันเห็นคนนะฉันบอกกล้าเว้าไทยแม้สัญญาณมันตกลาวเดี๋ยวนี้
เออบ่กล้าว่าไทยอย่าตกลาว
เดี๋ยวนี้ฉันก็ ลองถามเบิ่งหั้นนะฝึกกันเว้า
อ่า เดี๋ยวนี้เพิ่นเก่งได้ทุกคนเป็นสาวกรุงเทพแหละ
ประมาณ2 กิโล
<laughs>
<laughs> ประตูนั้นน่ะกว้างแห้งอีหลี
อ๋อเธอไปลงประตูนั่น
ประตู 2
เอ้าเขาบอกว่าประตู <laughs> เขาก็บ่ฮู้ว่าประตูหยังอยู่หม้องนี้นะ
บ่
แต่เขาบอกว่าตรงข้ามอัน
อันห้องหมอแต่ว่าอ้ายพาไปลงพุ้น
เออ <laughs> โอ้ยอิหยังวะซื้ออาหารป่าบ่คือหลายแซ่บบ่แม่น
เมื่อยเด้
ย่างมา2 กิโลพุ่นนะ
เดาซื่อๆได้จังแม่นฮอดบ่ประมาณกิโล
ฮอดดอกมั้ง ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ฮัลเล่บ่ค่อยได้ออกกำลังกายซึ่งมันก็เลยเด้อ
เอาเธอมาย่างมาตามแมปน่ะเหรอ
มานะไปถามคนเอา
อ๋อเหรอ
ฉันก็ถามว่าสวนเป็ดนะ
ส่วนเป็ด
สระที่มีเป็ดนะคะ
<laughs> เพราะว่าแล้วมันตกแล้ว <laughs> เอ้ยบางเนาะเอ้ยบางเนาะ
เพิ่นว่าแนวใด
เพื่อนเจ็บฉี่ค่ะ
<laughs> แม่นบ่เพิ่นค่อยเว้า
มันกินไม่ค่อยได้มันแค้นเหมือนวะ ตลกตลกเออบัง
แล้วก็ ตอนมานะถามว่าอันสถานที่มีเป็ดแล้วพี่อัน
เออ
คล้ายๆคืออันตำรวจหั้นนะจะเป็นตำรวจหรือรปภ
รปภบ่พี่รปภบ่
บ่ ชุดงามๆเพิ่นว่าเป็ดน่ะปั่นฟรีนะว่ะ
อืม เหรอ ปั่นฟรีด้วย
ใช่
อยากลองไหมล่ะ
อยากลองอยู่เด้ มันห่มๆก่อน
มีคนบ่ค่อยมีคนด้วยน่ะเนาะบ่นู่นเด้
เป็ดคือหลายโตแท้เจ้าให้ปั่นนะเนาะ30 นาที
แม่ก็นั่งเบิ่งป่า
ปลานิ่นเลยนะเป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
<laughs> เนาะแม่ เพิ่นอยู่สาบ้านเฮาเนาะโตกินแล้ว
<laughs> ป่าบ้านเฮาบ่ได้ฮู้ปานนี้นะป่าบ้านเฮาแฮ่ๆ นกกระย่างนะเก๋ๆ
หือ
หาเบิ่งยากในบ้านเฮาเด้
อ๋อขาน้อยๆตัวขาวๆว้าหลายอีหลี้
อู หลายแท้
ป๊าดเป็นตาสะอ่อนแท้เนาะ
ปรากฏว่าให้สักพักหนึ่งก็จะมาหามมาให้อาหารปลานะคะ
เขาเจ้าคือบ่ให้เนาะ
อาจจะให้มั้งแต่ว่าเขาเจ้าห้ามให้อาหารนกคุณนกพิราบ
คันปกติคันเขาห้าม คันสมมุติว่าเราให้อาหารนกนี่เพิ่นคือบ่ให้
แม่อย่าไปให้เด้อน้องนกนะ เนาะแต่เขาคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อความที่นกพิราบนะมันมีเชื้อโรค แล้วก็เขาก็กลัวมัน
มันติดคนสิบ่
นำเชื้อโรคมาหรือเปล่าอันนี้เขาก็บ่แน่ใจนะ
แต่ว่ามันก็อาจสิมีข้อดีแหน่เนาะที่เพิ่นห้ามเนาะถ้าปลาก็น่าสิบ่ห้ามดอก
แต่ถ้าป่านะบ่ห้ามเออถ้าน้องนกเพิ่น
หลายอีหลีทุกคน
หลายเนาะเก๋เนาะแต่เสียดายอันตัวเงินตัวทองยังบ่ทันมานะ ตอนที่เขานั่งกับแม่น่ะมาดูดูเก๋
เอามาอยู่ไสนะ
มาได้นี่แหละ
เอาลงน้ำเพราะบ่รู้ว่าอยู่แถวนี้
อ๋อมาป่าตัวมันใหญ่มันใหญ่นะ
ลงน้ำก็ได้ เอานกเอ้านกเพิ่นหากินอิหยังเนาะนะ แมงไม้บ่
น่าจะหัวอาหารเบาะเขาว่า
เอ้าปลาน้อยเด้หั้นน่ะ
เอ๊ะเขากินปลาน้อยบ่
ปลาน้อย เออนก เพิ่นเอิ้นนกอิหยังเอ้า
ให้มันนกกระละ
เดี๋ยวนก
เออบ่ให้แม่
ต้องบ่ได้ย้านคน
นกกระลาบบ่แม่บอกเออ
นกประเทศไทยนี่พู้ พู้อีแม่เพิ่นก็ให้อาหารปลาอยู่
ต้องถามเขา
เก๋สงสัยแรงๆหั้นน่ะโตอันนี้อยู่ในสวนสัตว์น่ะเพิ่นคือเอิ้นตัวเหี้ยทุกคน น่ะอยู่บ้านเก๋น่ะเพิ่นเอิ้นตัวแล่นได้อันนี้น่ะ
เฮ้ยเก๋เลยว่า
ก็แปลกเนาะ ตอนนี้มีสาวจีน ตอนนี้มีสาวจีนมาทักนะคะ นี่ สนิทมาก เมื่อกี้เพิ่งมาทักแล้วก็ถามว่าเป็นคนไทยไหมไม่ใช่ เขาบอกว่าเป็นคนลาวแล้วก็เปิดเพลงลาวให้ฟัง <laughs> ส่วนเก๋นะเก๋ไม่ได้เต้นนะเก๋เขิน ก็จะดูสองสาวเขาเต้นนะคะ
แก
เก่งมาก
เก่งมาก
เก๋เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเลย
โอ้ยพูดไทยเก่งมาก
อุ้ย
เก่งมากเลย
ใช่เก่งมาก
ทำไมอ่ะ
มากมาก คน
เข้ากล้องได้ไหมคะ
大家好，
ตาเจียหาวแปลว่าอะไร
我来自中国，
วอะไรชิชคู
我叫花花，
ครัวครัว
แปลว่าอะไรหรอ
花花 flower
แปลว่า
flower flower
อ๋อสวย
ฝรั่ง อ๋อ
สวย
สวย สวยสวย
啊，สวย漂亮。
เผียวเลี่ยง
对，你看สวย is Thai right？
อย่า
然后漂亮 is Chinese，漂亮
สวย เพียว
เพียวเลี่ยง
就是
เรียว
你 you 漂亮，
เพียวเลี่ยง
你
เพียว
漂亮，
เพียวเลี่ยงเพียว
เพียวเลี่ยง
漂亮，
เพียวเลี่ยง
เลี่ยงแปลว่าสวยมั้งคะ
漂亮。
เพียวเลี่ยง
วิได้ศัพท์ภาษาจีนไปอีกแล้วหนึ่ง
ฮึบฮึบ
มันอ่อนแต่เราว่าเรามันไม่อ่อนนะพี่
ต้องเปิดเพลงนี้ต้องเพลงแบบ
มาเต้นอยู่อ่ะอยู่ที่สวนลุมพินี
Town, you know, Chinese street,
โน่
street.
เยาวราช ไร
啊，就是 I go to 那个 BTS。
BTS
BTS MRT
啊啊哎呀 呀，MRT MRT，然后 go to
MRT yeah MRT มังกรวัดมังกร right
Thai I don't know, just English maybe is
พี่เขาพูดอะไรเนาะเก๋ก็ยืนง งนะคะ
Chinese town, you know, Chinese town, Chinese street.
อ๋ อ อ๋อ Chinese Street ก็
嗯
อันนี้ Hello
Hello
嗯
เอ๊ะ
大家好ทุกคน
啊，
大家好ฮะ
大家好
大家好，我叫董红霞，花花。
我叫แตงออน
啊，
我叫
right
我叫เกสร
เกสรเตียง
ชื่อใช่ไหม
yeah แตงออน
อืม
ชื่ออะไรเหรอพี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
What is your name?
哦，My name is 花花
ควาควา
ควาควา
，meaning is flower
อ๋อดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้
อุ้ยสวยสวัสดีค่ะลองพูดดู
yeah
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพูดได้น่ารักมาก
เอ้ ย
น่ารั
เลย รักคนไทยรักพี่ๆคนไทยทุกคน
ก อืม
เอ้ย
ค่ะ
I no have boyfriend. I want.
ว้าวไม่มีด้วยยังมีแฟนคนไทยไหมคะ
ว้า you คุณชอบ คุณชอบ
อืม
คนประเทศอะไร
คุณมาไทยอะไร What's mean นะ
<laughs> เราจะพูดยังไงดีเดี๋ยวนะ
What's mean นะ
คุณชอบคน
What's mean
อะไรวะ
ประเทศอะไร
อะไรวะ คุณชอบ
What country do you like people from?
เออแบบ boyfriend อะ
อ่ะ
boyfriend อะ
ไทยแลนด์โอเคอ่ะคนไทยใช่ได้ค่ะได้ค่ะ
ว้า คนไทยเหรอ
อันนี้คนไทยหล่อมากจุบจุบ
ได้ค่ะ
คนไทยหล่อมากเอาแล้วทุกคนสาวเกาหลี
สาวจีนตัว
คนไทยหล่อมาก
จีนหรือเกาหลี
ฉันชอบคนไทย
คน จีน
ฉันชอบคนไทย
คนไทยคนไทยคนไทย
ฉันก็ชอบ <laughs> แตงชอบไหม อุ้ยเขาทำไมแบบเฮฮาน่ารัก
คุณชอบไหม
ชอบ
มาก
คุณชอบไหมไอ้
ชอบ I love you
I love you too. อืม 拜拜了，拜拜。
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
thank you นะ
thank you ค่ะ
哦，拜拜啦。
บ๊ายบาย
哦，那。
แม่เคยมาอันศูนย์อีหยังก็อันนี้จักเทื่อแล้ว
บ่ได้
ยังบ่เอ้าตอนนั้นพากันไปดีหลายๆคนนี่ซะไปสวนเด้อนะ
ยัง บ่เคยมา ข้อยบ่อนอื่นนะบ่ได้มา
สวนเบญจกิตินั่นน่ะบ่
สิแม่นเนาะ
<laughs> จำสวนบ่ได้เนาะอยู่ในกรุงเทพนี่มีหลายสวนแรงโดยเฉพาะสวนนี้ก็ใหญ่ๆทุกคนเอ้ยเขมาครั้งแรกเนาะ
<laughs> อืม กว้าง กว้างอีหลีนกนี่ก็หลาย
กว้างแรงเนาะ ธรรมชาติเพิ่นก็หลายนกก็ยัง
อือ แม่น
กาบ่แม่อีกาน่ะ
เออ
บ้านเฮาน่ะเห็นกานี่ย้านย้านแหม
สิคาบไก่น้อยคันว่าเห็นกาแล้วสิคาบไก่น้อยได้
แม่นแหละ
อันนี้สิบ่มีเป็ดมีไก่เนาะเอาเป็นเสียงธรรมชาติไปเดี๋ยวเราย่างไปไสกันต่อกะแตง
มีแต่เสียง
ฮะ
ไปไสกันต่อเกาะ
เราจะไปสวนดุสิตเฮาก็เคยไปเทื่อหนึ่ง
สวนลอยฟ้าบ่
ใช่นี่มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงแถวนั้น
โอ้ นี่ๆๆแถวทางนี้เนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อซะ
ยัง
มาย่างเลาะลิ้นสวนอันลุ่มสวนลุมพินีบ่เธอ
แม่นสวนลุมพินีนี่เป็นสวนที่มีอายุประมาณ100
อา ก็สิประมาณนี้เนาะคน
ปีแล้วนะเนี่ย
อันนี้ได
แม่
ว้าว อันนี้สวนที่มีอายุประมาณ100กว่าปีนะคะทุกคน
100 ปีอ่ะ
มีเป็ดมีอะไรให้นั่งเล่น
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
ว้ายเห็น FC อีกแล้ว สวัสดีค่ะ
จริงเหรอขอบคุณนะคะพาคุณแม่
กลับเหรอแม่น่ะ
ยังค่ะคุณแม่กลับวันที่30ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
FC บ่เธอ
เปิดเอาก่อน
ไปนะทุกคน เดี๋ยวไปพ้อกันต่อในสวนลอยฟ้าพู้นเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวย ประทับใจ
ขนาดเฮาย่างบ่ได้หึงนั่นนี่เนาะ
อืม
ว่าเดี๋ยวตอนแลงจะค่อยมาย่างมันแดดตอนนี้นะ
โอเค
ตอนแลงนี่ก็สิมีคนมาแล่ตรงนี้นะเต็มเลยเธอ
ไป อืมได้โอเคบ๊ายบายเนาะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย พอกันใหม่